อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม zickarr นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ website นะครับผมสำหรับค้นหาข้อมูลเกมอย่างเป็นทางการหรือว่า Official ของเซิร์ฟไทยเรานั่นเองนะครับผม เช่น monster ตัวนี้ drop อะไรอยู่ map ไหนนะครับผม หรือแม้กระทั่งการวางแผนการอัพ skill นะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับ แถมข้อมูลตรงกับเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยเรียกได้ว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลยครับผมอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องเราไว้ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมเปิดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า บริการเติมเงินออนไลน์เทพ ทรู ดอท คอม นะครับ มีทุกบัตรทุกเกมให้บริการนะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี นะครับ สาม นาทีก็เติมเสร็จแล้วนะฮะ ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับผมสนใจกดได้ที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยจ้าอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ที่อยู่ website กันก่อนเลยนะครับผมเว็บนี้นะครับก็คือเว็บ ดี วาย พราย ดอท เน็ต นั่นเองนะครับเป็นแหล่งรวมข้อมูลนะครับ ro ของทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟ ไอ อาร์ โอ เซิร์ฟไทยเซิร์ฟอะไรก็แล้วแต่นะครับมีในเว็บนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วนะครับหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็ทำการสมัคร ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ไอ ดี ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องตรงกับเกมก็ได้นะครับเป็นเพียง ไอ ดี ที่แสดงชื่อของเราเฉยๆนะครับไม่ได้ส่งผลอะไรกับการอัพ stat หรืออะไรเกี่ยวข้องในเกมเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่สมัคร ไอ ดี แล้วก็ล็อกอินเนี่ยมันจะทำให้การใช้งานบางฟังก์ชันเนี่ยไม่สามารถทำได้เต็มที่นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับสมัคร ไอ ดี เสร็จแล้วนะผมก็เป็น ไอ ดี zickarr แบบนี้เนาะก็ให้ทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับซึ่งก็คือเซิร์ฟไทยบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับเซิร์ฟไทยเราก็จะใช้คำว่า ที อาร์ โอ หรือว่า ที เอช อาร์ โอ นะครับก็ดูธงชาติได้เลย กดแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าโอเค ตรงนี้คือเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผมอ่าเสร็จแล้วหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเออมันทำอะไรได้บ้างนะสำหรับ website นี้ จะสังเกตได้นะครับว่าหน้าเว็บเนี่ยบางทีก็เป็นภาษาเกาหลีบ้างภาษาอังกฤษบ้างนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะส่วนสำคัญสำคัญเนี่ยเขาทำเป็นภาษาไทยให้แล้วแหละครับผมจะได้ใช้งานเว็บได้อย่างลื่นไหลนั่นเองอ่าในส่วนแรกเลยนะครับผมหน้าแรกนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับในการอัปเดตของทั่วโลกนะครับเช่นนี่นะครับผมคลาสสี่นะครับก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับอ่าเป็นคลาส Sprite อะไรอย่างนี้ของเกาหลีเนาะอ่าอันนี้นะครับผมของเราก็จะต้องหา Ragnarok Thailand นะครับผมหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการอัปเดต Ragnarok Thailand นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้วล่ะตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนแล้วนะครับก็นี่เลยครับรายละเอียดที่อัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยของเราเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับผมมี database อะไรอัปเดตเข้ามาบ้างก็เป็นกล่องอัพเลเวลที่เราได้กันนั่นแหละครับแล้วก็จะเป็นกล่อง O Hat Box อ่าที่เราสุ่มหมวกกันหรือว่านี่ครับผมข้างล่างนี่ไข่สุ่มล้วนๆเลยครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าอีกหลายไข่เลยนะฮะที่ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเรานะฮะสังเกตว่าไข่บางไข่ก็จะเป็นชื่อภาษาไทยด้วยนะครับผมเช่นนี่นะครับผมกระทง scroll อันนี้ก็น่าจะเข้ามาในเทศกาลลอยกระทงโคมลอย scroll ก็น่าจะมาในเทศกาลที่มีการปล่อยโคมลอยหรืออะไรแบบนี้นะที่เหลือก็จะเป็นพวกไข่ในเกมนะ Thanatos scroll Teddy Bear scroll อะไรเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเห็นในเซิร์ฟเวอร์กันเร็วๆนี้แหละครับอ่าในส่วนนี้ถ้าใครอยากทราบก็ลองไปไล่อ่านกันดูแล้วกันนะครับผมและทีนี้ในส่วน database นะครับจะหาอะไรได้บ้างนะครับก็ดูด้านบริเวณซ้ายบนนี่เลยครับจะมีครบเลยครับนี่นะกดดูตรงนี้นะครับเช่น database ตรงนี้ก็จะมีตาราง exp การค้นหาไอเทมอ่า monster quest skill อะไรแบบนี้นะครับผม หรือว่าถ้าเป็นในส่วนของ Tool อุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นตารางการอัพ skill หรือว่าการนับถอยหลังตาราง เอ็ม วี พี นะแบบ เอ็ม วี พี ตัวนี้ตายแล้วอีกกี่นาทีเกิดอะไรแบบนี้นะครับผม มีด้วยเดี๋ยวเรามาดูทีละแถบกันเลยครับ อ่าเริ่มด้วยตาราง exp กันก่อนเลยนะครับผม ตรงนี้จะค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ คลาสธรรมดา normal base นะครับ ก็คือ base level ของคลาสปกตินะครับผม ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเก้าสิบเก้านะฮะ อ่ะก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น transcendent transcendent เนี่ยคือ high class นั่นแหละครับ แต่ว่าเออทางต่างประเทศเขาจะใช้คำว่า transcendent class นะครับ ก็คือ high class นั่นเอง นี่นะครับผมก็จะใช้ base exp แบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นคลาสสามล่ะ base ของคลาสสามอ่าคลาสสามเนี่ยตั้งแต่เลเวลร้อยขึ้นไปใช้ exp เวลละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งโดแรมที่เป็นคลาสแมวนะครับ จะเป็นคลาสพิเศษที่จะมี base level ของเขาเป็นของตัวเองนะครับผม exp Guild อ่า job ของ Novice ใช้เท่าไหร่บ้าง job ของคลาสแรกนะ job คลาสสองอ่ะก็ลองไปไล่ดูนะ High Novice นะครับผม High คลาสแรก High คลาสสอง Ninja Gunslinger นะครับ job คลาสสาม job โดแรมโอ้โห ครบเลยครับ ยังไงก็ลองไปไล่ๆดูกันนะครับผมอ่าในส่วนต่อมานะครับผมกับตารางการค้นหาไอเทมนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นไอเทมของคลาสเราใช่ไหมครับก็ง่ายๆเลยครับเขามีช่องให้กรอกอะไรเยอะเนี่ยเผื่อว่าเรารู้นะยิ่งเรารู้ scope แคบเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งค้นหาไอเทมได้ง่ายแต่ว่าสมมุติว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะสมมุติว่าเออผมอยากจะหาโล่อ่าโล่อ่าโล่ที่ใส่ได้โดยอาชีพผมอะครับอาชีพผมเป็นอาชีพเอ่อ swordsman นะครับผมหรือว่าเนี่ยเขาจะเลือกมาให้เลยนะครับ swordsman knight crusader high sword ทุกอาชีพเลยนะครับที่อยู่ในตระกูล swordsman เขาก็จะเลือกมาให้เลยนะเนี่ยผมรู้แค่นี้เองอะแต่ว่ามันต้องการเลเวลสัก ห้าสิบ ขึ้นไปอะห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ มันจะใส่อะไรได้บ้างเนี่ยนะฮะ ก็กดโป้งกรอกข้อมูลทั้งหมดที่เรารู้แล้วกด search ลงไป มันก็จะมีรายการทั้งหมดขึ้นมาให้เราดูเลยครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ้ยโล่อันนี้น่าสนใจจังเลยเนี่ยฮะ พอเอาเมาส์ไปชี้มันก็จะมีคำอธิบายขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะ หรือว่าถ้าเราสนใจนะฮะเอ้ยมัน drop จากตัวอะไรเนี่ย ก็กดเข้าไปเลยครับผม อ่า ก็จะมีบอกเลยครับว่าโล่นี้นะครับผม drop by player นะครับผม หรือว่า trade ไปหาคนอื่นได้ไหม ใส่คลังได้ไหม ใส่รถเข็นได้ไหม ขาย เอ็น พี ซี ได้ไหมโอ้โห บอกกันแบบละเอียดมากครับผม แล้วก็มัน drop จากอะไรล่ะครับผมไอเนี่ยนะ ก็เลื่อนลงมา ก็นี่จะมีนี่ครับ drop จาก Bradium Golem Elusive Bradium Golem ธาตุอะไร exp เท่าไหร่ เลือดเท่าไหร่ def เท่าไหร่ โอ้โห เพียบครับ โอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์ เลเวลเท่าไหร่ โอ้โห ครบเลยครับ เรียกได้ว่าเว็บนี้เนี่ยอยากรู้ไอเทมอะไรเนี่ย search ลงไปได้เลยนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับผม เมื่อกี้ค้นหาไอเทม คราวนี้ค้นหา monster ครับผม อันนี้หลักการเดียวกันเลยครับผม สมมุติว่า เอ๊ะ ผมอยากจะไปตี monster สมมุติว่าผมเลเวลหนึ่งร้อยนะ มันตามตารางเลเวลขั้นบันไดเนี่ยบวกลบสิบห้าเวลนะ ผมอยากจะหา monster ที่มันเป็นผม หนึ่งร้อย ใช่ไหมก็ต้องเลเวลแปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ใช่ไหมครับ อ่า เขียนอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ผมอยากจะตีขนาดกลางอ่ะ เพราะว่าอาวุธผมตีขนาดกลางแรง อยากจะตีธาตุดินละกัน เพราะผมมีอาวุธไฟ อ่า ประเภทอะไรดีอ่ะแมลงอะไรอย่างนี้นะครับผม หรือว่าจะเลือกก็ได้นะ จะเป็น monster พิเศษแชมเปี้ยน monster แชมเปี้ยน monster ประเภทบอส หรือว่า monster เอ็ม วี พี หรือ monster ปกติเลย เอาแค่ monster ปกติแล้วกัน เราคงไม่ไปตีบอสหรอกอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าจะเอานี่ครับผม aggressive ก็คือตีก่อนนะ เจอปุ๊บตีเลย assist ก็คือไม่ตีก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดก็คอมเมนต์แก้กันได้นะครับผม looter นะครับผม looter ก็คือการไอเทม monster ที่มันขโมยของ cash sensor ก็คือถ้าไล่เวทใส่มันจะวิ่งเข้ามาตี Immobile ก็คือว่าไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็น monster ที่อยู่กับที่นิ่งๆ เช่น Flora อะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นต้นนะ ทีนี้นะครับผมก็กด search ได้เลยครับผม มันก็จะมีชื่อ monster ดังกล่าวขึ้นมาเลยนะฮะ ซึ่งที่ผมใส่เข้าไปทั้งหมดเนี่ยมีแค่อาร์คลาสตัวเดียวนะเลเวลเท่านี้นะธาตุนี้ขนาดนี้อะไรอย่างนี้ก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าสะดวกมากๆครับสำหรับ website นี้นะฮะ ต่อมานะครับผมก็คือการวางแผนการอัพ skill นั่นเองนะครับผมอ่ะอยากจะรู้คลาสไหนคลาสสามโอ้มีตารางคลาสสี่ให้ด้วยนะฮะหรือว่าคลาสพิเศษ หรือว่าคลาสโดแรมนะสมมติว่าผมอยากจะดู skill ของ Ranger นะโอ้ผมเล่น Ranger อยู่นะฮะผมก็เลือกหาตัว Ranger ครับผมนี่นะตัว Ranger กดคลิกเข้าไปเลยครับผมนี่นะครับก็จะมีให้เลือกแบบนี้เลยครับ Archer Sniper Ranger นะครับก็เลือกอัพได้เลย เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีแบบคลาสปกติให้อัพครับมันจะเป็น high class เท่านั้นเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะเพราะว่าคลาสปกติเนี่ยพอเล่นไปจน เก้าสิบเก้า ตันแล้วเราก็ต้องกลับไปเกิดใหม่เป็น High Novice อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะอยากอัพ skill ไม่พลาดเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นตอน high class แต่แหมมันก็น่าจะมีให้เลือกสักหน่อยเนาะว่าเออคลาสแรก high class อะไรแบบนี้อันนี้มันแบบว่ามีแต่ high class เท่านั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เราสามารถที่จะกดทดลองอัพได้เลยนะครับว่าเนี่ยฮะคลาสแรกมี สี่สิบเก้า point นะจะอัพอะไรเท่าไหร่นะคลาสที่สอง sniper มี หกสิบเก้า point นะ Ranger มีอีก หกสิบเก้า point อะไรแบบนี้นะคุณก็ลองทดลองอัพได้เลยนะครับอ่ะพอมาถึงตารางการอัพ skill แบบนี้แล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ website นี้ยังไม่มีนะครับก็คือการจำลองการอัพ status ครับผมจำลองการอัพ status เนี่ยยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่คิดว่าในอนาคตเขาน่าจะใส่เข้ามาให้นะเพราะว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะค้นหาหรือว่าวางแผนข้อมูลอะไรแบบนี้นะครับผมคงอีกไม่นานแหละครับคิดว่าน่าจะมีใส่ website มาให้นะครับอ่ะแล้วก็ยังมีอีกหมวดหนึ่งด้วยนะครับผมก็คือ เอ็ม วี พี Timer นะครับหรือการจับเวลาการเกิดของ เอ็ม วี พี เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบอุ้ยเข้ามาในนี้แล้วดูเวลาเกิดบอสเลยเหรอคือบอกว่าไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าตาราง เอ็ม วี พี นี้นะครับเราจะต้อง login ก่อนถึงจะเข้ามาใช้ได้นะครับเสร็จแล้วเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะให้เรากรอกเวลาที่บอสตายเองครับเหมือนว่าเป็นเครื่องเตือนอ่ะเออเราเข้ามาแบบสมมติว่าเออเราเป็นคนฆ่าบอสอมอนรานะที่ map นี้นะเราก็ใส่เวลาตายไปเช่นผมฆ่าเขาไปตอนบ่ายสองอะไรอย่างนี้นะครับผมผมก็กดเซตปึ้งนะเขาก็จะนับเวลาให้นะครับผมเขาจะมี time to spawn ขึ้นมาแบบนี้นะอ่ะน่าจะพิมพ์ผิดนะมันต้องใส่ขึ้นอันนี้นะอืมอ่ะกดเซตปึ้งอ่านี่นะครับผมก็จะขึ้นมาแล้วนะครับว่าเนี่ยอีก ห้า ชั่วโมงเท่านี้เท่านี้นะจะเกิดนะอะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปเซตเวลากันดูแล้วกันนะคือบางทีเว็บมันอาจจะช้าๆหน่อยนะผมว่าใช้วิธีการจดในกระดาษหรือว่าในคอมอะไรอย่างนี้เองจะดีกว่านะเพราะว่าเว็บเนี้ยก็ดูเหมือนว่าจะมี base อยู่ค่อนข้างไกลจากประเทศไทยพอสมควรนะเอามาค้นหาข้อมูลอะไรนิดหน่อยได้แต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่ต้องการความฉับไวอย่างเช่นตารางบอสอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ website ไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับผมและในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมลืมพูดถึงอะไรใน website นี้ไป หรือว่ามีอะไรที่ใครอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดเอ้ยพี่มันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะอะไรอย่างนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเปิดรับความเห็นเสมอนะเพราะผมเองก็ยังไม่ใช่คนที่เก่งอะไรนะครับผมเรามาช่วยกันแชร์ความรู้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมเปิดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม